Infinix เนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ทำออกมาหลายรุ่นแล้วแหละนะมันจะมีชื่อเสียงดังอยู่ในกลุ่มของคนที่แบบเล่นเกมแล้วอยากได้มือถือเล่นเกมแบบราคาประหยัดก็จะมาเล่นเจ้าตัว Infinix กันนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยเขาปรับปรุงในเรื่องของความพรีเมียมของวัสดุคุณภาพนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น flagship ของเขาเลยนะฮะจอเป็น AMOLED นะครับชัดแจ๋วใสนะฮะที่สำคัญรองรับนะครับความเร็ว refresh rate อยู่ที่ 144 เฮิร์ตซ์คุณผู้ชมนี่นะฮะ 144 เฮิร์ตซ์ไหลลื่นกันแบบปื๊ดปาดปื๊ดปาดเลยนี่รูดกันอย่างนี้เลยทีเดียวเนี่ยคุณผู้ชมนะเท่านั้นยังไม่พอนะครับซึ่งยัดมาด้วย MediaTek นะครับขนาด 4 นาโนเมตรนะเป็น MediaTek นะครับ Dimensity 8350 Ultimate โอ้โหเป็นไงที่สำคัญนะคุณผู้ชมรองรับเกมทุกรุ่นเอาอย่างนี้ดีกว่ารองรับทุกรุ่นไม่พอสามารถปรับความละเอียดสูงสุดกันไปเลยคุณผู้ชมไม่กระตุกสักเกมเอากับเขาดินะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับอีกแบรนด์หนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะติดลิงก์นะก็ไปจิ้มดูได้นะครับถ้าสนใจอยากจะลองซื้อไปใช้ดูนะครับแล้วสำหรับ Tech Talk นะครับวันนี้นะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับแล้วก็อัปเดตนะครับรีวิวดีๆแบบนี้นะฮะสวัสดีครับ
ติดตั้งโซลาร์เซลล์กับ JGS พร้อมให้บริการแล้วที่ Jmart Shop